สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Mango on Campus ครับ วันนี้ต้อมมา on Campus กันที่นี่ครับ คณะสถาปัตยกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีครับ เพราะว่าต้อมเพิ่งได้ข่าวมาว่านักศึกษาที่นี่เพิ่งไปคว้ารางวัลมาครับ กับรางวัลการสร้างสรรค์สิ่งประดิษฐ์จากวัสดุเหลือใช้ปี 2554 ครับ ระดับอุดมศึกษาและอาชีวศึกษาครับ และก็ได้รับรางวัลถ้วยประธานรางวัลจากพระเจ้าวรวงศ์เธอ พระองค์เจ้าศรีรัตน์พระวรชายา ในสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารครับ และตอนนี้พวกเขารออยู่ด้านในแล้ว เดี๋ยวตามต้อมมาเลยครับ
สวัสดีครับ
ผมนายวิชานิรภาพ ชื่อเล่นชื่อปังปอนครับ ที่ผมอยากเรียนคณะสถาปัตย์ก็เพราะว่าผมชอบออกแบบตั้งแต่เด็กๆครับ ผมเลยอยากเรียนคณะสถาปัตย์เพื่อออกแบบสิ่งสร้างสรรค์ให้กับโลกใบนี้ครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อนายธวัชชัยอนันทนาครับ ชื่อเล่นชื่อบอยครับ เหตุผลที่เลือกเรียนคณะสถาปัตยกรรมศาสตร์ครับ เป็นคนชอบวาดรูปตั้งแต่เด็กนะครับและรักการออกแบบและสร้างสรรค์ครับ
สวัสดีครับผมนายปริญญากันทลีนะครับชื่อเล่นชื่อก๊อฟนะครับคือเหตุผลที่อยากมาเรียนคณะสถาปัตย์นะครับก็คือเป็นคนชอบคิดชอบออกแบบอะไรอย่างนี้จึงคิดว่าอยากมาเรียนคณะนี้ตั้งแต่แรกอยู่แล้วครับผม
สวัสดีครับ ผมชื่อนิติภูมิเดชวงยานะครับ ชื่อเล่นชื่อบอลนะครับ เหตุผลที่อยากมาเรียนคณะสถาปัตยกรรมศาสตร์นะครับ ก็คือชอบคิดสร้างสรรค์ชอบมีความที่จะคิดอะไรอยู่ตลอดเวลานะครับ ก็เลยเลือกที่จะมาเรียนคณะนี้ครับผม
หลังจากที่เราได้รู้จักกับทั้ง 4 หนุ่มแล้วนะครับ ตอนนี้ต้อมก็นั่งอยู่กับทั้ง 4 คนแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปพูดคุยเขาเลยครับ อยากถามว่าทั้ง 4 คนเนี่ยมีการรวมตัวกันได้ยังไงถึงมาเป็นทั้ง 4 คนในทีม
อ๋อจริงๆคือทางคณะเขามีจัดให้นักศึกษาทำโปรเจกต์เกี่ยวกับเฟอร์นิเจอร์ขึ้นมาชิ้นหนึ่ง
อ่าฮะ
ก็เลยแบ่งกลุ่มกันเราก็เลยคัดกลุ่มนี้ขึ้นมาเลือกเป็นกลุ่มนี้ขึ้นมา
อืม
ซึ่งพวกเราก็แบบว่าเป็นเพื่อนที่สนิทกันอยู่
ใช่
ใน ตั้งแต่ปีหนึ่งเข้ามาเลยครับ
อ๋อตั้งแต่ปีหนึ่งคือสนิท
ใช่ครับ
ใช่ก็คือทำงาน
กันมาเลย
ครับผม
ด้วยกันมาตั้งแต่แรกอยู่แล้วก็เลย
ทำงานด้วยกัน
เลือกกลุ่มนี้ขึ้นมา
ใช่
แล้วทำไมถึงจะตัดสินใจเข้าร่วมแข่งขันโครงการในครั้งนี้ครับ
ก็คือว่าจากที่ผมได้ มีโครงการนี้ขึ้นมาได้รู้ครับรู้โครงการนี้มาก็เหมือนกับว่า วิชาเรียนที่ผมโดนแบ่งกลุ่มอ่ะแล้วคือแบบว่าได้มาปุ๊บก็แบบว่าเออมันเข้ากับโครงการสิ่งประดิษฐ์จากวัสดุเหลือใช้นะและมีความแปลกใหม่ตรงที่ว่าจากถ้าเป็นที่อื่นเขาเอาแบบขยะมาทำแต่เราเอาวัสดุเหลือใช้ที่เป็นธรรมชาติซึ่งมามันสามารถย่อยสลายได้ตามธรรมชาติหรือว่าเป็นที่มันมีทุนเดิมอยู่แล้วที่ไม่ต้องลงทุนมากมาทำประมาณนั้นนะครับ
อืม ก็คือหัวข้อตั้งมาแล้วว่าคือการใช้วัสดุเหลือใช้
ใช่ครับ
ใช่
ก็คือรักษาสิ่งแวดล้อม
อืม อืม
ใช่ครับ
แล้วการแข่งขันนี้มีการแบ่งระดับยังไงบ้าง
ก็คือจะแบ่งระดับเป็นทั้งหมด3ระดับครับมีระดับจังหวัด ระดับภาค
ครับ
แล้วก็ระดับประเทศซึ่งในระดับจังหวัดเนี่ยเราก็ได้เข้าประกวดและได้ชนะเลิศเป็นระดับหนึ่งนะครับแล้วก็ระดับภาคก็เป็นตัวแทนของภาคขึ้นมาเป็นระดับ
ภาคกลางใช่ไหม
ภาคกลางครับภาคกลางการมันเป็นภาค กรมสิ่งแวดล้อมภาคที่6ครับ
อ๋อคือแบ่ง
ครับผมแล้วก็เสร็จปุ๊บแล้วก็มาเป็นตัวแทนระดับภาคได้ชนะเลิศเสร็จปุ๊บก็มาเป็นระดับประเทศซึ่งระดับประเทศนี้มีทั้งหมด 16ภาคภาคละ3ทีมก็ประมาณ40 48ทีมได้ครับ
48ทีม
ครับที่เข้าร่วมการแข่งขันนะครับ
อืมอืม
ครั้งนี้การประกวด
ก็คือเหมือนกับว่าคัดจากมาเรื่อยๆเรื่อยๆสุดท้าย final สุดท้ายคือระดับภาคเนี่ยระดับประเทศก็คือจะตัวแทนภาคละสาม
ใช่ครับ ใช่ครับ
ใช่
เพื่อมาคัดเหลือหนึ่งทีม
เหลือ
ใช่
ใช่ครับ
ใช่ครับ
ก็ไม่ครับก็คือได้ชนะเลิศจะมี
ได้ชนะเลิศเลย
ชนะเลิศหนึ่ง
ครับผม
ชนะเลิศ
แล้วก็จะมีที่สองที่สามครับผม
อืม อืมแล้วตัวผลงานตรงที่เราได้ทำตรงเนี้ยทำไมถึงเลือก fang ทำไมไม่เลือกเป็นอย่างอื่น
จริงๆเราตอนแรก จากโจทย์ที่ให้มาให้เลือกวัสดุเหลือใช้เราก็เลยเราลองมองดูว่าวัสดุอะไรที่มัน เขาเรียกว่าใช้ประโยชน์น้อยที่สุดนะครับแล้วก็
ครับ
คนไม่ได้หันมามองมากที่สุด
อืม
แล้วคือ ดึงมันขึ้นมาให้มันเด่นมันจะได้แบบแตกต่างจากวัสดุที่คนอื่นเลือก
ครับ
คือเราจะเลือกมองที่มันคนที่ให้ความสำคัญน้อยที่สุดอย่าง fang ครับจะคือถ้าเกิดพอเราเกี่ยวข้าวเสร็จมันก็จะเหลือออกมามันก็จะรอย่อยสลายรอการเผา
อืม
หรือเอาไปให้ สัตว์กินอย่างเงี้ยครับ
ครับ
ก็คือเราเลยเลือกตัว fang มาครับผม
อืม แล้วตัวจุดเด่นของผลงานของเรา คืออะไร
ก็การทำให้มัน
เป็นเฟอร์นิเจอร์ที่ คือสร้างขึ้นมาโดยการไม่ใช้โครงสร้างนะครับ
ไม่ใช่โครงสร้าง
ใช้ตัวของมันเอง โดยการใช้เชือกปอนะครับค่อยๆร้อยทีละมัด
อืม
ขึ้นเป็นทรงเฟอร์นิเจอร์ขึ้นมา
ก็คือประมาณว่าตัวเอกลักษณ์ของ fang เนี่ย คือที่ผมทำเนี่ยคือพยายามดึงเอกลักษณ์ที่เป็นลักษณะที่ fang อ่ะพอมันอัดตัวแข็งแล้วอ่ะมันแน่นมันจะเกิดการที่ว่ามันอยู่ตัวได้ตัวของมันเองโดยที่ว่าไม่ต้องใช้วัสดุอื่นไม้หรือโครงสร้างอะไรต่างๆแค่ใช้ตัวมันเองในการทำเป็น และอีกอย่างหนึ่งเอกลักษณ์ของ fang หลักๆคือมันสามารถขึ้นได้เป็นรูป freeform ครับแตกต่างจากตัวอื่นประมาณนั้นครับผม
อืม แล้วช่วงที่มีการวางแผนเนี่ยขั้นตอนแต่ละอย่างเริ่มจากยังไงบ้างจากการเขียนแบบหรือมีการ
จะมีการทำ
เก็บข้อมูลอะไรก่อนไหม
sketch design ออกไอเดียก็คือแรกๆก็จะออกไอเดียกัน
จริงๆตอนแรกจะทดลองหลายอย่างนะครับ
หลายๆอย่าง
ทดลองการขึ้นรูป อย่างเช่น ตอนแรกๆเลยเราจะเอาเรซินมาผสม ลองดูขึ้นรูปด้วยเรซิน
อืม
แต่พอเราทำเรซินขึ้นมาแล้ว เราแบบพบว่าเรซินมันทำให้การดึงความเป็น fang น้อยเกินไป มันจะเน้นไปที่เรซินมากเกินไป
อืม
เราก็เลยลองเอา fang มา มัดรวมกันครับ แล้วก็ลองขึ้นรูปดูว่ามันสามารถยึดในตัวมันเองได้หรือเปล่าครับ ก็เลยได้เป็นตัวนี้ขึ้นมา
น่าเป็นตัวนี้
อันนี้คือตัวทดลอง
ตัวทดลอง
นี่คือตัวทดลองนะครับ
อันนี้คือตัวทดลองแล้วคือตัวที่ทดลองตรงเนี้ยคือเรามีการใช้กาวหรือใช้อะไรเชื่อมต่อไหมหรือเฉพาะตัวมันเอง
ใช่ ไม่มีนะครับเป็น
ไม่มีครับไม่มีครับ
มีแค่เป็นเชือก
ก็ เป็นเชือก
อ๋อ
สองมีแค่สองอย่างแล้วก็คืออย่างที่บอกครับ ตัวของ fang เนี่ยคนมองภายนอกเขาอาจจะบอกว่าอุ้ยมันคันหรือเปล่า
ครับ
คือทุกอย่างผลงานชิ้นที่เราทำเนี่ยคือทุกอย่างคือจะเก็บขนเสร็จปุ๊บแล้วก็คือจะทาแลกเกอร์เพื่อให้มันอยู่ทรงของมันคือไม่ให้เกิดความการระคายเคืองกับต่อผิว
อืม อ๋อ อืม
ครับผม
แล้วผลงานชิ้นนี้ใช้เวลาทำนานไหม
ก็ถ้าตอนทดลองตัวนี้นะครับตอนทดลองตัวนี้ใช้เวลาประมาณ1อาทิตย์ ใช้เวลา 1อาทิตย์คือมันเป็นการทดลองครับคือเราก็ไม่รู้
อืม อ่าฮะ
จริงๆหนึ่งอาทิตย์ก็ไม่เต็มนะครับ
ผิดถูกอะไรเงี้ยครับ
ก็คือเราใช้เวลาว่างจากการเรียน
ใช่
มานั่งทำแล้วก็คือเก็บไปเรื่อยๆครับ
อ๋อ
เพราะว่าเรียนหลาย
ครับ
แต่คือจะไม่ได้ทำเต็ม
วิชา
อืม
แต่ส่วนตัวใหญ่ตัวที่เราไปประกวดเนี่ยตัวที่เป็นโซฟา
ครับ
fang เนี่ยครับ คือตัวนั้นจะใช้ประมาณ เกือบเกือบหนึ่งเกือบหนึ่งเกือบ3อาทิตย์ประมาณเกือบ3อาทิตย์ครับเพราะว่า
อืมก็คือตัวใหญ่กว่านี้
ตัวใหญ่กว่านี้เป็นโซฟาเลยครับ
อ๋อ
ครับจะมันจะมีตัวมันจะมีรูปอยู่ครับ
ครับ
ครับแต่อันนี้คือว่าตัวเนี้ยมันเป็นตัวทดลองที่เหมือนกับว่าพอทำไปแล้วอะ แล้วเหมือนกับว่าเราจะรู้แหละว่ามันคือทำยังไงพอไปทำตัวใหญ่มันจะไวขึ้นแต่แค่ว่าตัวใหญ่นี่จะต้องใช้แรงมากขึ้นแค่นั้นเองครับ
อืม อ๋อใช้แรงมากขึ้น ก็คือจะคือในช่วงที่เริ่มต้นเนี่ยก็จะมีการอุปสรรคอะไรไหมมีอุปสรรคไหมที่แบบ
มีครับ
มีหลายอย่าง
จะต้องเจออะไรบ้างอะไรเงี้ย
คันมาก ในการแบบทำเอากวางมาขดการคัดกวางอะไรอย่างเงี้ยแบบคือเราจะไม่เอาแบบกวางที่แบบ
โอ้
มันจะแบบกวางมันจะแบบมันจะมีขาดอะไรอย่างเงี้ยใบที่มันขาดเรา
ใบครับ
อ๋อคือเราต้องคัดอีกทีหนึ่งด้วย
ก็จะรูดเลือกใช่ครับ
คือคัดที่เป็นบางทีมันก็ใช้ได้ครับใช้ไปได้ส่วนหนึ่งแต่คือส่วนใหญ่เราจะพยายามจะคัดที่มันเป็นก้านเป็นตัวลำต้นเพราะว่ามันตัวลำต้นเนี่ยมันจะมีความแน่นแข็งแรงเหนียวครับ
อ๋อ
เพราะว่าถ้าเป็นใบมันจะฝ่อ
อืม
ครับผม
ครับ ก็คือ แล้วมันมีปัญหาอย่างอื่นอีกไหมนอกจากการเรื่องของการคัด fang การ ขึ้นลูก
ก็ ถ้ามีก็คือเรื่องเวลาเรียนครับ
อ๋อ
ก็คือว่าเวลาเรียนจะเป็นอุปสรรคสำคัญเลยเพราะว่าเราต้องเรียนไปด้วยแล้วก็คือต้องมาทำทดลองการทดลองนี้ไปด้วยทำตัว
อืม
ใช่
fang นี้ไปด้วย
พูดถึงเรื่องเรียนแล้วมีการแบ่งเวลายังไง
ครับผม ไม่ครับคือพวกเราเหมือนเช่าบ้านอยู่ใกล้มหาลัยครับอยู่กัน
อ่า
ใช่
ทั้งหมดครับอยู่ด้วยกันแล้วนี่
อ๋อ
ตรงนั้นจะมีช่วงเวลาช่วงเย็นอยู่แล้ว
เหมือนกับว่า ใช่ครับพอเลิกจากเรียนเสร็จปุ๊บเราก็กลับไปทำ
ครับ
แล้วแต่อารมณ์เราคือทำยันดึกทำยันมืดยันเงี้ยครับ
ใช่
เพราะว่าปกติก็คณะนี้ก็จะไม่ค่อยได้นอนเราก็เลยทำทั้งวันทั้งคืน
อืม
ครับผม
อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อก็คือเหมือนกับมีเรื่องของการไม่ได้นอนอยู่แล้วมาตรงนั้น
ใช่มันทำให้แบบเคยชินการทำงานกลางคืนอะไรอย่างเงี้ย
เคยชิน
ครับ
อืม
แต่จริงๆไม่ดีนะ การไม่นอนแล้วทำงานเนี่ยมันไม่ดีนะ
อืม
ครับ
แล้วมาพูดแล้วตอนที่ได้รับรางวัลน่ะวินาทีที่ประกาศว่าเราได้รับรางวัลน่ะ ความรู้สึกตอนนั้นเป็นยังไงบ้างของแต่ละคนเลย
ก็คือว่าเขาได้ทางกรมสิ่งแวดล้อมครับเขาได้โทรมาบอกว่าผมได้ทีมผมได้รับรางวัลผมก็
เขาไม่ได้ประกาศตอนนั้นเลยเหรอ
ไม่ได้ว่าตอนนั้นนะครับคือโทรมาบอกครับคือโทรมา
ไม่ยังไม่ได้ประกาศ
อ๋อ
บอกคือเหมือนกับว่าส่งประกวดไปแล้วเหมือนกับว่าเขาจะตัดสินกันเองแล้วเสร็จปุ๊บแล้วพอเขาโทรมาบอกก็รู้สึกงงตอนแรกงงแต่ก็งงก็ทำอะไรไม่ถูกก็คือแบบดีใจดีใจ
อ่าฮะ
โล่งครับคือเหมือนยังค้างอยู่ว่าได้ไม่ได้
<laughs> ใช่
มันได้ยังไงยังงงไม่คิดว่าจะได้
ในใจแต่พอรู้ว่าได้มันก็โล่งกันหมดเลย
ครับ
แล้วตอนแรกที่แข่งขันเนี่ยคาดหวังไหมว่าตัวเองจะได้รางวัลชนะเลิศ
ก็ไม่ได้คาด
ไม่ครับไม่ได้คาด
เหมือนผมแต่ผมสองคนกับเพื่อนคนเนี้ยคือไม่ได้คาดหวังแต่คิดว่ามันต้องได้
จริงๆบอกว่าไม่คาดหวังมันก็ลำบากนะมันก็มีในใจลึกๆที่มัน
อ่าฮะ ก็คืออยากได้อยู่
ครับ
คาดหวังใช่ครับแต่
ต้องได้รางวัล
คือ
อาจจะไม่มากว่า
นะ
ครับ
ต้องได้
อืม
อย่างงู้นอย่างนี้ครับ
ก็อย่างที่บอกครับคือมันจากแค่เราได้ระดับเป็นตัวแทนระดับภาคเนี่ยเราก็ถือว่าประสบความสำเร็จแล้วแต่
ใช่
อืม
คือพอได้ระดับประเทศอีกเหมือนเป็นกำไรของชีวิตอะไรเงี้ยครับ
อ่าฮะ แล้วแต่ละระดับที่ประกวดไปเนี่ยมันมีการ ต้องเปลี่ยนรูปแบบไหม
อ๋อไม่นะครับ
ไม่
คือต้องชิ้นนี้คือยาวจนถึงระดับ
ไม่ ครับ
ยาว
ใช่
ประเทศ
ใช่ครับ
ใช่
ชิ้นเดียวยาว
ใช่ครับ
อ๋อ
ใช่ครับเพราะว่ามันถ้ามาเปลี่ยนเนี่ยมันจะเหมือนมีการโกงกันได้อะไรเงี้ยครับเขาเลยบอกว่าถ้าส่งชิ้นงานผลงานชิ้นเนี้ยก็คือต้องชิ้นนี้ตลอดไปอะไรเงี้ยครับ
อ๋อ
คือ develop ไปเรื่อยๆครับ
แล้ว อ๋อฮะแล้วอยากขอบคุณใครเป็นพิเศษไหมกับผลงานชิ้นนี้ที่มาช่วยมีส่วนช่วยเหลือสนับสนุนอะไรอย่างเงี้ยครับ
อย่างแรกต้อง ขอบคุณ พ่อแม่นะครับอยู่แล้วครับที่ให้มาถึงตรงจุดนี้นะครับแล้วก็ขอบคุณทางคณะทางมหาลัย
อ่าฮะ ครับ
ครับผม
ที่เปิดโอกาสให้
ใช่
ส่งประกวด
ครับ
อืม
แล้วที่สำคัญคือต้องขอขอบคุณอาจารย์ทางอาจารย์แนนและอาจารย์ฝนครับและอาจารย์ภายในภาค สถาปัตยกรรมภายในครับ
ครับ
ที่ช่วยกันเหมือนช่วยกันส่งผลักดันพวกผมให้ไปประกวดครับเพราะว่าเหมือนเข็นพวกผมไปประกวดประมาณนั้นครับ
ใช่ครับ
อื
ครับผม
ม และสุดท้ายเลยสิ่งที่สำคัญที่สุดกับงานชิ้นนี้อยู่ที่อะไรที่ทำให้เราประสบความสำเร็จ
ก็คือ มันเป็น ไอเดีย สิ่งที่ทำให้ประสบความสำเร็จจริงๆมันมาจากไอเดียเล็กๆครับที่เราไม่คิดว่ามันจะ แบบคนอื่นเขาจะมองว่ามันยิ่งใหญ่ได้เราเริ่มจากไอเดียเล็กๆเริ่มจากความสามัคคีกันภายในกลุ่มครับ แล้วก็สร้างมันขึ้นมาจนมันไปถึงขนาดนี้ครับ
ก็คือเริ่มที่ไอเดียเล็กๆก่อน
ใช่ครับผม
ใช่ครับ
ก็คือ เราช่วยกันคิดเรื่องแรกคือทั้งหมดคือต้อง
ช่วยกันคิด
มองก่อนว่าเราจะมองว่าเราจะใช้อะไรก่อนใช่ไหม
ช่วยกัน
ใช่
แล้วก็มาคือไอเดีย
ก็เหมือนกับว่า brainstorm กันในกลุ่มครับว่าจะใช้อะไรเราได้โจทย์มาเนี้ยเราได้โจทย์มาเราต้องควรจะทำยังไงกับตัวโจทย์นี้อะไรครับ
ครับ
ก็ brainstorm กันทั้งกลุ่ม
เหมือนตั้งโจทย์มาแล้วก็ให้เพื่อนที่เหลือคอย ยิงคำถามตอบเพื่อจะได้คัดเอาวัสดุที่ดีที่สุดนะครับ
ครับและนี่ก็คือทั้ง 4 หนุ่มจากคณะสถาปัตยกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีนะครับที่ได้ไปคว้ารางวัลแล้วก็สร้างชื่อเสียงให้กับมหาวิทยาลัยครับ และที่สำคัญที่เขาได้บอกกันไว้ก็คือเริ่มจากไอเดียเล็กๆนะครับที่จะ ไปสู่ผลงานชิ้นใหญ่แล้วก็ในเรื่องของความสามัคคีครับ ครับและสำหรับช่วงหน้านะครับต้อมจะพาไปชมบรรยากาศการประชุมระหว่างประเทศด้านวิทยุและโทรทัศน์นะครับ DCAT 2012 at นานจิงครับ กลับเข้าสู่ที่ 2 ของรายการนะครับต้อมได้มีโอกาสไปร่วมกิจกรรมที่ประเทศจีน 10 วันครับกับโครงการ DCAT 2012 at นานจิงครับต้อมเลยได้มีโอกาสนำผลงานเพื่อนๆชาวไทยที่ไปร่วมกิจกรรมในครั้งนี้นะครับเดี๋ยวเราไปชมภาพกิจกรรมกันแล้วก็เดี๋ยวกลับมาพูดคุยกันครับ
Living every moment is hard in itself, facing problems each day.
But things don't get any easier. We might face the hardest in our lives.
I just giving up.
ทุกย่างก้าวของชาวนาคือการเผชิญหน้ากับช่วงเวลาแห่งความยากลำบาก จากพื้นที่ที่ไม่เหมาะกับการเพาะปลูก ก็ถูกเปลี่ยนให้พร้อมสำหรับหว่านเมล็ดพันธุ์ที่คัดสรรไว้ และรอเวลาให้ผืนนาที่ว่างเปล่า เต็มไปด้วยต้นข้าวที่ออกรวงเหลืองอร่าม ระหว่างที่รอคอยให้ข้าวเติบโต ฝนที่ตกช้าหรือเร็วไปกว่าที่เคย ศัตรูพืชที่พร้อมจะสร้างความเสียหายให้แก่ต้นข้าวได้ทันทีที่เผลอ ล้วนแต่เป็นปัจจัยที่ทำให้ชาวนาต้องอยู่กับความไม่แน่นอน และต้องพร้อมยอมรับความลำบากที่จะเกิดขึ้น ทุกขั้นตอนของการฟูมฟักข้าว แต่ละช่วงเวลาถูกกำหนดด้วยธรรมชาติ ซึ่งชาวนายากที่จะควบคุมได้ ความยากลำบากจึงซ่อนตัวอยู่ในทุกขั้นตอน เหตุการณ์อุทกภัยเกิดขึ้นในทุกๆปี ไม่มีครั้งไหนที่พื้นที่นาจะไม่ได้รับผลกระทบ ซึ่งนั่นหมายถึงผลผลิตจำนวนมากที่ชาวนาต้องสูญเสีย พวกเขาจึงต้องพบกับความลำบากอย่างไม่อาจหลีกหนีได้
ทำนามันก็เสี่ยงอย่างนี้แหละก็เสี่ยงอย่างนี้แหละมันไม่เหมือนอย่างสมัยโบราณใช่ไหมสมัยโบราณเนี่ยฝนจะตกต้องตามฤดูกาล น้ำเยอะขนาดนี้มันจะไม่เคยเจอนะโอ้โหตอน ไปมองข้าวที่จมไปทีละแปลงนี่นะโอ้โหมีความรู้สึกว่าแย่ที่สุดเลยชีวิตเรานะ แย่มาก
มีอยู่ครั้งนึงท่วมไปประมาณ9ไร่ครับ คือไม่ได้ผลผลิตเลย คือว่านอยู่ครับประมาณ1 เดือนแล้วใส่ปุ๋ยแล้วครั้งแรกเนี่ยแล้วน้ำมาสุดท้ายก็ท่วม ไป
แม้จะมีข้าวบางส่วนที่รอดพ้นจากความเสียหาย แต่มูลค่าผลผลิตที่ไม่คุ้มทุน ก็ทำให้พวกเขาต้องอยู่กับช่วงเวลาที่ยากลำบากเช่นกัน
ถ้าน้ำท่วมจริงก็ต้องใช้เรือพายแล้วก็เกี่ยวข้าวใส่เรือ ถ้าไม่ได้ก็กู้หนี้กู้สินมาอีก
กันยาตุลานี่ฝนมาแล้วท่วมแล้วอย่างเงี้ย ไม่ทันแล้วอย่างเงี้ยเสียหายมากมันก็ไม่เสียหายหรอกมันก็เหมือนกับว่าสี่ส่วนได้มาส่วนหนึ่ง มันก็ไม่คุ้ม
นับตั้งแต่ปี 2552 ระยะเวลาเพียง 2 ปี ที่ตัวเลขความเสียหายของพื้นที่นาอันเกิดจากภัยพิบัติพุ่งขึ้นเป็น 2 เท่า และในปีนี้นักวิชาการก็คาดว่าปริมาณน้ำจะมีเพิ่มมากขึ้นกว่าปีที่ผ่านๆมา นั่นหมายความว่าชาวนาอาจจะต้องพบกับช่วงเวลาแห่งความยากลำบากที่มากขึ้น ทำให้พวกเขาต้องตัดสินใจที่จะหาคำตอบให้กับอนาคตของตน
มันก็ไม่รู้จะทำอะไรมันก็อาชีพทำนาครับเนาะ ว่าต้องทำอย่างนี้แหละถ้ามันรุนแรงจริงๆเราก็ต้องหยุดจะทำอะไรดีที่ว่ามันจะสู้กับน้ำท่วมหรืออะไรภัยแล้งอะไรเงี้ยไม่ทำอย่างอื่นก็เลี้ยงปลาพวกอะไรต้องหาหนทางทำให้ได้
ใจมันรักมันผูกพันนะทำจนกว่าจะทำไม่ไหวจนกว่าจะไม่มีนาทำอะไร <laughs> ถึงจะแล้งถึงจะท่วมเราก็สู้
การเลือกที่จะทำนาต่อไปนั้น แสดงถึงการที่ชาวนาตัดสินใจที่จะสู้กับช่วงเวลาแห่งความยากลำบาก ซึ่งจะมากหรือน้อยนั้น ก็ขึ้นอยู่กับแนวทางที่พวกเขาเลือกให้กับอาชีพของตน
สู้เราทำนาน้อยลงเวลาว่างเราไปมากขึ้นใช่ไหมครับแล้วก็อาจจะสมมติเราเคยปลูกดาวเรืองน้อยๆเราก็ปลูกให้เยอะขึ้น เลี้ยงหมูน้อยตัวก็เลี้ยงให้เยอะขึ้นหาอาชีพเสริมที่เรามีเวลาว่างมาเพิ่มก็ชีวิตก็น่าจะพออยู่ได้
ต้องจดสถิติไว้ว่าปีไหนน้ำมาช่วงไหน อะไรอย่างเงี้ย เราต้องเตรียมการไว้ก่อนเพื่อให้ เก็บเกี่ยวผลผลิตได้ทันน้ำจะมาหรือ
ช่วงเวลาแห่งความยากลำบากอาจเป็นสิ่งที่ธรรมชาติสร้างขึ้น เพื่อกระตุ้นให้พวกเขาเหล่าชาวนา ผู้เป็นกระดูกสันหลังของชาติ ตื่นตัวและคิดหาแนวทางที่ดีกว่า เพื่อเอาชนะช่วงเวลาเหล่านั้นที่เกิดขึ้นให้ได้
เป็นอย่างไรกันบ้างครับกับวิดีโอที่ได้ชมกันไปนะครับกับทีมโมเมนต์นะครับซึ่งเป็นวิดีโอที่เกี่ยวกับเรื่องของชาวนาที่ยากลำบากกว่าทำงานในครั้งนี้ได้นะครับแล้วภาพที่เห็นเนี่ย เบื้องหน้าที่เห็นสวยๆแต่เบื้องหลังต้อมได้เข้าไปสัมผัสและได้ร่วมทำกับกิจกรรมของพี่ๆเขา มีอุปสรรคมากมายที่เกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นการตัดต่อหรือการถ่ายทำก็เกิดอุบัติเหตุเกิดขึ้นแต่พวกเราก็สู้และทำผลงานนี้ออกมาจนเกิดขึ้นนี้ได้ หลังจากที่เราได้ร่วมกิจกรรมครั้งนี้สิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นคือมิตรภาพ ความสุข แล้วก็ในเรื่องของความผูกพันของแต่ละประเทศแม้ว่ากิจกรรม10วันจะจบลงไป แต่ความผูกพันของเราก็ยังอยู่มีการติดต่อทาง Facebook มีการพูดคุยผ่านอีเมลหรือแม้อย่างประเทศจีนเองนะครับเราก็มีการพูดคุยในเรื่องของ ผ่านทาง QQ หรือทางโซเชียลเน็ตเวิร์กด้านต่างๆและทั้งหมดนี้ก็คือผลงานที่ได้ไป ร่วมกิจกรรมในครั้งนี้แล้วก็ได้รับคำชื่นชมจากคณะกรรมการ ว่าเป็นสุดยอด ของชิ้นงานที่มีการร้อยเรียงของเรื่องราวทั้ง4ประเทศ และสำหรับช่วงเวลาดีๆในวันนี้นะครับก็หมดลงแล้วนะครับสำหรับสัปดาห์หน้าจะเป็นเรื่องอะไรนั้นห้ามพลาดชมนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ